กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่โชว์ของ Channel เช่นเคยนะครับก็วันนี้ EP ที่ 26 แล้วนะครับ ดังที่ผมได้เคย เกริ่นไว้ตอน EP ที่ 25 ก็คือ จะบอกว่า มีทอมารีวิวเช่นเคย ตัวนี้จะเป็นทอRagnarok นะครับของ Hasbro Marvel Legends นะครับผม Legend Series ก็คือตัวนี้ จะมารีวิวพร้อมกับหัว custom หัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ ยืม รุ่นพี่ท่านหนึ่งมาเล่นนะครับ ผมก็รุ่นพี่ใจดีมากที่ให้ยืมมาเล่นก่อนยืมมาถ่ายรูปยืมมาอัดคลิปถ่ายนะครับ ก็ เดี๋ยวขอรีวิว ให้กับทุกๆคนได้ชมกันนะครับผมก็ ขอรีวิวในส่วนของหัวนี้เลยแล้วกันครับ ก็ มันเป็นหัว custom ของใครผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า detail ของมันคือสวยมาก detail ค่อนข้างคมค่อนข้างชัดเลยครับ สำหรับหลาย ๆ ท่านที่ เล่น figure ก็จะ ทราบกันดีอยู่แล้วว่า หัวบางหัวเนี่ยของMarvel Legends หรือของSSF เนี่ย มันก็จะทำออกมาไม่ได้ดีมากมาย นะครับผมไม่ใช่ว่าทุกหัวจะทำออกมาดีที่เขาปั้นออกมาดีพร้อมกับ figure ก็เลย หาหัว custom หาหัวดิบมา paint อะไรกันแบบนี้นะครับผมก็โอเค เดี๋ยวผ่านรูปหัวไปก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ทุกคนดูก็อันนี้นะครับ จะเป็น part เสริมที่เขามีให้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ ผมซื้อต่อมาจากรุ่นพี่อีกทีหนึ่งเป็นตัวที่ เรียกได้ว่าเป็น โมแล้วกันครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว ตัวทอตัวเนี้ยเขาจะมีออกมา2แพ็คก็คือแพ็คคู่กับแพ็คเดี่ยวนะครับ ก็อันเนี้ย น่ารู้สึกว่ารุ่นพี่ที่บอกเขาไม่แน่ใจว่าจะเป็น body แพ็คคู่แล้วหา part เสริมอื่นๆมาใส่เพิ่มหรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า ไม่ใช่ body จากแพ็คเดียวนะครับผมก็โอเค อันนี้ part เสริมที่เขามีให้นะครับ ก็ จะมีนี่นะครับที่ได้มา เป็นดาบนะครับ1คู่ ก็ <laughs> น่าจะเป็นยาง PVC ก็คือนิ่มๆงอๆได้หน่อยนะครับก็ต้องดัดทรงกันถ้าเกิดมันเบี้ยวมากๆก็หาไดมาเป่าหา อะไรมาดัดแช่แข็งให้มัน ไม่เบี้ยวแล้วกันนะครับสำหรับบางคน ก็ ขอรีวิวในส่วนของ detail ก่อนแล้วกันครับ คือ detail ของ ตัวนี้เนี่ย หน้าของคริสอีแวนเนี่ยปั้นออกมาถามว่า ขออภัยครับ ตรงนี้ต้องเป็นคริสแฮมเวิร์กนะครับ <laughs> ขออภัยครับ ขออภัย หน้าของคริสแฮมเวิร์กเนี่ยปั้นออกมาได้ค่อนข้าง เหมือนประมาณหนึ่งนะครับไม่อาจจะไม่ 100% แต่ก็ค่อนข้างเหมือนนะครับ detail ในส่วนของอื่นๆ คือค่อนข้างสวยเลย ผ้าคลุมตรงนี้ก็คือจะ ถอดได้นะครับ อันนี้นะครับ ก็เป็นยาง PVC เหมือนกันนะครับผม ในส่วนของ detail อื่นๆนะครับ คือทำออกมาได้ค่อนข้างสวยประมาณหนึ่งเลย นะครับ ในส่วนของ body ตรงนี้ก็เป็น part ที่ถอดได้เหมือนกันนะ คือเดิมทีแล้วอ่ะ part นี้มันต้องอยู่ ขาฝั่งนี้ แต่ก็ถอดมาใส่ฝั่งนี้ให้มันไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> อ่าฮะ โอ้ยล่วง ในส่วนของ detail อะผม คิดว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเหมือน ในหนังเลยนะครับ ก็ สวยงามประมาณหนึ่งนะครับ โอเคในส่วนของจุดขยับนะครับ ในจุดขยับของเจ้าตัวนี้คือ อุ้ยหลุด อ่ะ หน้าเนี่ยสามารถเงยได้ประมาณหนึ่งเลยครับ ก้มเงยได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก้มเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลย อ่ะ ในส่วนของแขนนะครับ ก็ตามปกติเลย คือสามารถยกขึ้นมาได้ เกือบๆจะ 180 องศานะครับ แล้วก็ หมุนได้ 360 องศานะครับ ก็ตัวนี้ของ Marvel Legends หลังๆก็ แล้วแต่ตัวก็จะมี bicep มาให้ตรงนี้นะครับ หมุนแขนได้ นะครับ พับแขนนะครับ หมุนข้อมือนะครับผม ก็ body ตัวนี้จะทำออกมา ให้มัน เนี่ยครับ ก้มเงยได้ช่วงกลางลำตัว ถามว่า เป็นข้อดีไหมก็เป็นข้อดีในบางส่วน แล้วก็เป็นข้อเสียในบางส่วน ก็คือข้อดีก็คือมันทำออกมาแบบนี้เนี่ย ตัวหุ่นเนี่ยมันสามารถ ขยับได้ค่อนข้างอิสระนะครับ นิดนึงนะครับ แล้วก็ช่วง ลำตัวก็สามารถหมุนได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือถ้าเกิดมันหลวมอ่ะ มันก็จะเสีย balance ของตัวหุ่นไปเลยนะครับ ก็ช่วงขานะครับ กางได้ไม่เยอะเพราะว่ามัน มีติด detail ในส่วนของผ้าคลุมชายขาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีท่อนขาที่สามารถหมุนได้ทั้งสองข้างนะครับผม การพับขาทั้งสองข้าง การขยับ นี่ตัวนี้ข้อเท้ามี แน่นนิดนึง <laughs> นะครับ ขยับได้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เอ้ย หรือว่าเยอะวะ เออ โอเค เยอะ เยอะ เยอะแหละ เยอะแหละ <laughs> อ่ะ โดยรวมแล้ว detail ทั้ง จุดขยับทั้ง detail ในส่วนของตัว body ก็คือค่อนข้าง สวยงามเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่หัว custom ให้กับทุกคนได้ดูนะครับ หลายๆท่านเคยถามผมมาว่า หัว custom เนี่ย ตัว จอยเนี่ยมันใส่เข้ากับ ตัว ball joint ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ก็แนะนำเป็น เขาเรียกว่าอะไรภาษาปกติ กาวดินน้ำมันอ่ะฮะ เอากาวดินน้ำมันยัดเข้าไปนะครับ หรือถ้าเกิดใครไปหาเนี่ยก็หาซื้อตามอีเกียตามอะไรเงี้ย บอกเขาว่า Blu Tack หรือว่ากาวดินน้ำมันก็คือ ทางพนักงานเขาจะ หาให้นะครับผม ก็ตัวนี้ โอเค ยัดเข้าไปเพื่อให้มัน ติดแน่นมากขึ้นนะครับ คือ สาเหตุที่เก็บหัว หาหัว custom มาใส่เพราะมันเป็นแบบนี้ครับทุกคน พอใส่แล้วคือ มันสวยมากนะครับ สวยมากจริงๆใส่ part ให้ครบก่อน นะฮะ คือความเขาเรียกอะไร ความสนุกของการเล่น figure อีกอย่างหนึ่งคือการได้ custom figure การหานู่นนั่นนี่มานะครับทำให้ figure มัน ดูมีอะไรมากขึ้น สวยงามมากขึ้นเพิ่มความสนุกในการเก็บสะสมนะครับ คือตัวนี้ สวยมากๆ ผมตั้งใจว่าจะเก็บโปรเจกต์ก็คือโปรเจกต์ของ ทอแล้วก็กัปตันอเมริกาให้ ครบทุกเวอร์ชันน่าจะยากก็จะตามมาให้มันได้เยอะที่สุดที่จะตามมาได้นะครับผมก็ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าของ Marvel Legends เนี่ยเหมือน มีรุ่นพี่ท่านหนึ่งเขาเคยเก็บสะสมก็คือ รู้สึกว่าจะมี body ที่เป็นของ Marvel Legends 9 body ที่ทำออกมานะครับ ก็ ผมก็จะเก็บ คิดว่าอยากจะตามเก็บ ตัว Marvel Legends เนี่ยให้ครบทั้ง9 body แต่ก็น่าจะตามยากอยู่หลายๆตัว นะครับ สวยงามมากๆนะครับ สำหรับใครที่เก็บ body Thor ได้ครบแล้วอยากแบ่งปันก็สามารถทักมาในเพจ Facebook มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผมก็ EP นี้ประมาณนี้แล้วกันครับก็ ไม่ได้มีอะไรเยอะตัวนี้ผมขอให้คะแนนที่ 9 คะแนนครับอาจจะมี detail บางอย่างที่ยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวก่อนไปวัดส่วนสูงเทียบสเกลให้กับทุกคนได้ดูก่อนละกันครับ สเกลของ เจ้าตัวนี้นะครับ Marvel Legends Thor Ragnarok ก็คือจะอยู่ที่ 6 นิ้ว ปลายปลายนิ้วกลางๆถึงปลายๆครับก็คือเป็นสเกล1:12นะครับผมสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคย เก็บเริ่มสะสมอยากเริ่มสะสมก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นสเกล1:12นะครับผมก็ ประมาณนี้ครับ body นี้ Thor Ragnarok นะครับผมก็ สำหรับ EP นี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับเดี๋ยว EP หน้าจะมีตัวไหนมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องโชว์ของนะครับ EP นี้ข้อมูลส่วนไหนอะไรที่พูดผิดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม EP นี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ